คนดูชมเปราะเหมาะคักคักเป็นตาฮักผู้สาวมักอีหลี อึ้งหนักกระทิง ขุนณรงค์ในอ้ายข่อยฮักเจ้าเว้าอีสานไฟแลบทางทางที่เป็นคนภาคนี้กระทิง ขุนณรงค์สวมบทบักโจได้เหมาะคักๆเสน่ห์อีกหนึ่งมุมที่เป็นตาฮักผู้สาวมักอีหลีใครเห็นก็ต้องหลงยันเงาสำหรับลูกรักช่องสามสุดฮอตอย่างกระทิง ขุนณรงค์ประเทศรัฐที่ตอนนี้กำลังมีผลงานละครอ้ายข่อยฮักเจ้าออนแอร์อยู่บนหน้าจอต้องขอปรบมือให้กับเรื่องนี้จริงๆที่สลัดลุคเก่าของกระทิงและดึงเสน่ห์ความหล่อเท่หุ่นแซ่บกวนหาซื่อๆแสนคลั่งรักของหนุ่มกระทิงออกมาในลุคใหม่ผู้บ่าวไทยบ้านอีสานบักโจ้ซิโกขาใหญ่แห่งบ้านเทพสุรินทร์เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ท้าทายความสามารถของกระทิงเพราะในเรื่องต้องเว้าอีสานซึ่งเขามีพื้นเพเป็นหนุ่มเหนือแต่เขาก็ได้ทำผลงานออกมาได้ดีเป็นบักโจ้ได้ถึกอกถึกใจพี่น้องสุผู้สุคนอีหลีจนพากันชื่นชมเต็มโซเชียลคนชอบดูขนาดนี้เจ้าตัวกระทิง ขุนณรงค์ก็ได้เผยว่ารู้สึกดีใจนะครับที่แฟนๆชอบบักโจ้ผมดีใจมากที่ได้เล่นเรื่องนี้เป็นละครอีสานเรื่องแรกเลยที่ผมได้มาเล่นและคนก็ชอบผมก็รู้สึกว่าถ้าผมไม่ได้ถ่ายละครเรื่องนี้ผมก็คงไม่ได้มาสัมผัสความเป็นอีสานและการมาทำอะไรที่ผมไม่เคยทำผมรู้สึกโชคดีมากครับนอกจากนี้กระทิงยังเผยถึงความรู้สึกที่มีต่อตัวละครบักโจว่าบทบักโจมันมีความเป็นมนุษย์มากๆมีความซื่อทำอะไรตามใจตัวเองเชื่อฟังเสียงหัวใจตัวเองมีความรักที่บริสุทธิ์เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ผมรักมากเลยและเป็นคาแรคเตอร์ใหม่สำหรับผมเพราะไม่เคยรับบทเป็นคนอีสานมาก่อนความท้าทายมันเยอะเช่นต้องพูดภาษาอีสานซึ่งมันยากมากต้องฝึกฝนประมาณสามเดือนเลยแต่ผมก็รู้สึกสนุกตั้งแต่รู้ว่าจะได้พูดอีสานเพราะเราเป็นคนเหนือถ้าพูดอีสานได้มันคงสนุกและผมเป็นคนที่ขยันพูดพูดผิดพูดถูกไม่รู้แต่ผมขยันพูดบางทีเขาให้หยุดผมก็ไม่อยากหยุดถึงแม้จะพูดผิดไปแล้วแต่ก็ยังอยากเล่นต่อไปเรื่อยๆเรื่องนี้ถึงแม้ตอนถ่ายทำผมจะรู้สึกเหนื่อยเพราะอากาศร้อนแต่ก็ยังแฮปปี้ยังอยากไปกองถ่ายตลอดและมีความผูกพันกับพี่ๆเพื่อนๆทีมงานของเรื่องนี้มากเพราะเราไปถ่ายทำต่างจังหวัดเยอะได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันเยอะเลยทำให้สนิทกันก็อยากขอให้แฟนๆติดตามละครอ้ายข่อยฮักเจ้าและฝากตัวละครบักโจด้วยนะครับอ้ายกระทิง ขุนณรงค์หรือบักโจเป็นตาฮักปานนี้ทุกคนก็อย่ารอช้าเปิดชมอ้ายข่อยฮักเจ้าได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบเก้านาฬิกาทางช่องสามดูทีวีกดสามสิบสามดูมือถือกดสาม plus และเร็วๆนี้สาบซ่อนรักอีกหนึ่งผลงานละครของหนุ่มกระทิง ขุนณรงค์กำลังจะเตรียมลงจอให้แฟนๆได้ชมกันแล้วจ้า